สวัสดีครับเพื่อนๆ ครับ มื้อนี้ครับบ่าวโจ้ครับ กะบ่ได้พ้อกันโดนครับ บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปนะครับเนาะ วันนี้บ่าวโจ้จะลองเฮ็ดคลิปเซอร์ไพรส์พ่อเบิ่งนะครับเนาะ นะครับ ก็คือแบบบ่าวโจ้แบบเห็นพ่อบ่นจ่มแต่โดนแล้วล่ะว่าโทรศัพท์มันแบตเสื่อม โทรศัพท์มันแบตเสื่อม พ่อชาร์จเบิดมื้อเบิดเว็น พ่อใช้แค่แป๊บเดียวนะครับ บ่เคยเฮ็ดคลิปแบบนี้จักเทื่อครับ หลายๆ คนเขาก็เฮ็ดคลิปแบบเซอร์ไพรส์เงินนะครับ ยูทูบเบอร์หลายๆ คนนะครับ เฮ็ดคลิปแบบเซอร์ไพรส์เงิน เซอร์ไพรส์ด้วยของใช้ที่แบบมีมูลค่านะครับ แต่ว่าบ่าวโจ้ก็นะครับ เซอร์ไพรส์แบบตามกำลังเจ้าของเนาะนะครับ ก็คือแอบสั่งโทรศัพท์ไว้ให้พ่อได้หลายมื้อแล้วล่ะนะครับ หลายมื้อแล้วนะครับ มื้อนี้ว่าจะเอาไปเซอร์ไพรส์พ่อโดยที่บ่าวโจ้นี่บ่ได้บอกพ่อเลยนะครับ บ่าวโจ้บ่เคยได้เฮ็ดคลิปแบบนี้จักเทื่อนะครับ ได้ยินพ่อจ่มหรือพ่อบ่นจังซี่มาหลายมื้อแล้วนะครับเนาะ นะครับ แล้วเทื่อนี้ก็เลยสั่งโทรศัพท์ให้เพิ่นนะครับ อยู่ในกล่องนี่ล่ะ ผมก็เบิ่งแล้วเป็นวีโว่ตัวใหม่อยู่นะครับ นี่ครับ สั่งมาให้แล้วครับ บ่ได้ไปซื้อเองนะครับ อุดหนุนจากทางบ้าน 108 ของยายหนอมเนาะนะครับ นี่ครับ ส่งมาจากบ้านโคกกลาง บ้านโคกข้าง โคกกลาง โคกคำเนาะครับเนาะ นี่จากบ้าน 108 ของยายหนอมมาที่ก่อนนะครับ คือนั่นล่ะ บ่าวโจ้ก็เลยอยากให้ลาวดีใจจักหน่อย เพราะว่าวันเกิดที่แล้ว วันที่ 28 ธันวาที่แล้ว บ่าวโจ้บ่ได้เซอร์ไพรส์ บ่ได้ให้ของขวัญหยังพ่อเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาเดินทางไปหาพ่อกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตลงไปซื้อของในห้างแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวใกล้ฮอดบ้านนะครับ เดี๋ยวจะไปหา หรืออาจจะได้ไปหาหม่องที่พ่อทำงานเลยนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวโจ้ด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่ครับ เดี๋ยวไปพ้อกันนะครับ ตรงที่พ่อทำงาน หรือบ่รู้ว่าพ่อจะอยู่ไสนะครับ บ่ได้โทรหาพร้อมนะครับ หรือว่าพ่อจะไปเฮ็ดงาน หรือพ่อจะอยู่บ้านนะครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันนะครับ ไป ไปด้วยกัน ไป <laughs> มีเรื่องผิดพลาดนิดหน่อยครับ ก็คือไม่ได้โทรเตรียมพ่อนะครับ มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง เข้าไปบ้านแล้วพ่อบ่อยู่ แล้วบัดเทื่อนี้อยู่หม่องเฮ็ดงานพ่อน่ะ พ่อไปเฮ็ดงานต่างอำเภอครับ มื้อนี้ครับ พลาดนี้นะครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้บอกเด้ว่าซื้อโทรศัพท์มาให้นะครับเนาะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอเวลาให้พ่อเลิกงานก่อน นะครับ ให้เวลาพ่อเลิกงานก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆ ตอนแลงๆ มื้อละ กะว่าพ่อเลิกงานกลับมาบ้านมื้อละเนาะ เดี๋ยวจั่งมาใหม่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เขาไป บ่าวโจ้ขออนุญาตไปเตรียมของไปตะขายก่อนนะครับ โอ้ ผ่านแฮง ผ่านแฮงครับ เดี๋ยวมื้อแลงมาเบิ่งกันใหม่พี่น้องครับ ครับ ขอบคุณทุกการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์เด้อ ติดตามไปนำแน่นะครับ ช่องเลาะอีสานนะครับ ช่องของบ่าวโจ้นี่แหละนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงจั่งมาใหม่นะครับ น่าจะพ้อ น่าจะเห็นพ่ออยู่บ้านนะครับเนาะ เอา จั่งว่ากันมื้อแลงนะพี่น้องเด้อ กลับไปเตรียมของขายก่อน <laughs> สวัสดีครับทุกคน แล้วก็มาต่อกันช่วงค่ำๆ นะฮะ เราจะไปดูว่าพ่อกลับมาบ้านหรือยังนะครับผม โอ้ หลังจากที่เมื่อกลางวันนะไปหาพ่อแล้วนะ พ่อไม่อยู่นะครับ พ่อไปทำงานต่างอำเภอนะครับ เราจะเดินทางไปหาพ่อกันนะครับ ขณะนี้ก็เวลาประมาณ 5 โมงครึ่งหรือ 17 นาฬิกานะครับ นะฮะ 17 นาฬิกากับ 23 นาทีนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูรอบนี้ว่าพ่อจะอยู่บ้านหรือเปล่านะครับ อีพ่อเราไปเฮ็ดงานโรงเรียน โอ้ย ค่อยไปเสียเที่ยวคักนะครับ ว่าเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่ง ถ้าเบิ่งอาการของพ่อ รีแอคชั่นของพ่อสิเป็นจั่งใด เมื่อโดนเซอร์ไพรส์โทรศัพท์ แกไม่เคยใช้โทรศัพท์เครื่องแพงขนาดนี้นะฮะ ก็ถือว่าแพงนะครับสำหรับเรานะครับ โทรศัพท์ราคา 5,000 กับ 6,000 กว่าบาทนะครับ วีโวเครื่องนี้นะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันไปเลยครับ Let's go ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะครับผมนะฮะ นี่ครับผม เบิ่งบ่รู้ว่าพ่อสิมักบ่ นี่ครับน้องชายครับ ซ่อมรถให้หลานสาวอยู่ <laughs> รถฮ้างนะครับ ลงไปกันเลยครับ พ่อ มีของมาให้ มีของมาให้ วันเกิดย้อนหลังนี่ เอาแกะเบิ่งมันยังเหี่ยว
เอาไปยังไง
แกะเบิ่งตัว ตั้งใจซื้อให้เด้
มันเป็นยังเนาะมันเนาะ
แกะเบิ่ง แกะเบิ่งดูมักบ่
อ่ะ เปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันของขวัญวันเกิด
แกะเบิ่งดูมักบ่ เอ้ย แกะในเฮือนหมดละ ปูสาดนั่งลง
เฮ้ย มาเบิ่งของขวัญวันเกิดข้อย
นี่เปิดไฟ เปิดเบิ่งกะดู แกะเบิ่งกะดู มันแม่นหยัง
ว้าย บ่ขอไอ้แม่ของมันนะ ไม่ใช่ของมันนะ
เบิ่งกันนะ แม่นหยัง
ของของก็ยังบ้านเมืองเขา
เอ้า แม่นหยังวะ
โอ้ย
แกะเบิ่ง แกะเบิ่ง มักบ่ มักบ่ เอา ของขวัญวันเกิดเด้
โอ้ย เดี๋ยวไปอ้างหมู่อยู่เนี่ยพี่น้อง
6,000 กว่าพุ่นเด้นั่น แกะเบิ่งดู งามบ่ แกะเบิ่งดู
บ่เคยใช้ของแพงจักเทื่อพี่น้อง
เป็นโทรศัพท์เครื่องแรกของพ่อนะครับ เออ ที่ว่าราคาแพงเนาะ
เออ
สัญญาว่าจะให้หลานเล่นทั่วทีป มันงามแฮง
โอ้ย โทรศัพท์พ่อ บ่ได้ไปเล่นนำพ่อเด้
เออ วีโว่เด้ 12S พุ้นเด้นี่
ดีใจ ดีใจ พ่อก็ดีใจครับ เห็นปะ
โอ้ย
ได้โทรศัพท์มา
เบิ่งดู เปิดเครื่องเบิ่งดู เป็นได้เฮ็ดเป็นเล่นเป็นบ่ เบิ่งดู
อย่าได้ไปอ้างคนอื่นนะ
5,000 กว่า 6,000 พุ้นล่ะ
โอ้ป้า
งามบ่
โอ้ย เห็นไหนอ่ะ
เอา ใส่ซิมเข้าเลยบ่นี่
ก็ใส่ซิมเข้าเลยกันนั่น สมัครเนาะ สมัครเน็ตก็ได้ตัว
โอ้ย เดี๋ยวสิเอาใส่ซิมกันเลย ไว้ว่าสิไปหน้าไปบ่เนาะบัดนี้เนาะ
เออ เบิ่งกัน เบิ่งอุปกรณ์มันครบ มันมีเคส มีหยังแถมพร้อมในกล่องมันน่ะ เบิ่งดู
โอ้ย เขาก็เรียกให้สะอาดสะอาดอยู่ ให้พร้อมใส่โทรศัพท์ค่อนข้างอยู่
โอ้ย วางดีๆ แหน่นี่นั่นนะ ของขวัญวันเกิดย้อนหลังเด้อนี่
อีพ่อที่ได้ยินนะทำไว้เลย
โอ้ย
งามแต่ละ
ของพ่อมันเป็นซิมน้อยวะ
แม่นแม่นแม่น ซิม
ต้นเก่าสิเป็นของกูชั่ว
ดีใจวะ
โอ้ย ดีใจเนาะ ว่าเว้ากันกับหมู่เอาดงอยู่ โอ้ย ข่อยบ่อยากได้โทรศัพท์ใหม่แท้เนาะ
เออ เอา
คือกัน ว่าซั่น เพิ่นว่าพากันโทรกันเว้ากัน
ใส่ซิมเบิ่ง ใส่ซิมเบิ่งนะครับ คลิปมื้อนี้ถ่ายคลิปลงยูทูบนำ
ใฝ่ฝันตั้งนานแล้ว
เออ เป็นความใฝ่ฝันของพ่อนะ <laughs> โทรศัพท์แพงที่สุด <laughs> ราคาแพงที่สุดนะครับ
เครื่องแรก
โอเคครับ คลิปนี้ของอย่างไรก็คือมาเซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลังให้พ่อกันแล้วกันเด้อนะครับ ฝากติดตาม
โทรหาเซเว่นดอก
กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ
ในการ